สวัสดีครับพี่น้อง เอ็มหกยามราตรีนะครับพี่น้องนะความสวยงาม ความสวยงามครับเอ็มหกพี่น้อง ยามราตรี เดินทางไปโคราช สวยนะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับซุ่มลูกหลานในมือ มาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภนะท่านหลวงพ่อ ขอตำเล่าด้วยวันนี้ขอโชคมันมา ขอตำเล่าโชคโชคมันมาธูปเสี่ยงทาย โบราณอยู่โคราช ขอตำเล่าขอตำไทยเลยเนาะสาธุเด้อโชค
ใกล้ๆกันเนี่ยมันใกล้แล้วหวยไทยก็
สาธุ สาธุ สาธุสาธุเด้อ
เล่าวันไหน
องค์เทวดาฟ้าดินเด้อทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล องค์พระมหากษัตริย์ทุกองค์ ทุกองค์จงพันกิโลครับ หลวงพ่อพูดนะ สีไม่สุลงมาลง เจ้าที่เจ้าฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้พัน จงบันดาลนะคนนี้ลูก หลานมาขอโชคขอลาภ ขอตำเล่า ของหมู่วันนี้วันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันตำเล่าตำไทยกันพี่น้อง ยาวไปถึงตำไทยพุ่น ขอโชคเบิ่งพี่น้องว่ามันออกดอกไม้พวกนี้ ต้นหนัง ป่านเนี่ยพี่น้องหมดดอกมันเห็นเนาะ ออกดอกยังงามนะครับพี่น้อง จุดธูปเสี่ยงทายโชคขอลาภ ตัวแรกเป็นเจ็ดพี่น้องเห็นมาแล้ว เราจะได้เบิ่งตัวต่อไปพี่น้องส่ง ร้านขายกับเขา
ทำปลาหมดก่อน
สุขมาเริ่มมันนี้
สวยเนี่ย
เห็นเจ็ดแล้ว
เออ
อ้าว
เห็นหนึ่งตัวอยู่เลยนะ น่ากินเลย รอดได้
สาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อ โชคหมาน กองทุนนะครับพี่น้อง กองทุนหมู่บ้าน
ปลูกเอาไว้หลายไหมกระเป๋า ปลูกเอาไว้หลายไหม
ขอโชคขอลาภขอตำเล่าเด้อพี่น้องวันนี้
เดี๋ยวมันก็แตก
เลยเดี๋ยวเมื่อวานซักซักซัก
ขอตำลาว
ฉันไม่ได้เข้าไปดูเรียกแล้วโทรไปของมันว่ามันไม่งามคือ ต้นที่มันแยกออกเป็นของมันอ่ะ ไอ้นั่นน่ะพวกมัน
ขอตำลาวพี่น้อง
ยอดมันไม่งามฉันก็เลยไม่ได้เข้าไปดูเลยเข้าไปดูในเรื่องนี่มันมันก็พอเอาได้เลยเอามา
เดี๋ยว
ไอ้นิ้วเดี๋ยวมันไปเอาเรื่อยตอน
มาพี่น้อง
เอามาพัดปลาไหลมัน
แกงส้ม
มันว่างามมันแหละตอนนั้นงามจริงๆเรา
ผัดมาม่า ปลาแห้ง
ขายขายสวนนั่นแหละ
หมูหวาน บ้านโนนเมืองนะครับพี่น้องเด้อมาเด้อ
นี่มันไม่มีงามแล้ว
กลางหมู่บ้านนี่แหละ
แต่มันพอเอาได้อยู่ใบมันที่เอาใบ
น้องมา เศรษฐี ออกดอกว่านอน นั่นอะไร อ่ารถคันนั้น ว่าได้ใส่วะนะ
วชิระพยาบาลโรงพยาบาล
อ่าพี่น้องมาเนี่ย
สามเสนไหม
นะพี่น้อง ตำลาวพี่น้องตำลาว ตำลาวตำไทย
กรุงเทพอยู่ยาก ยังมันจะตรงไหนเราโผล่วิ่งวิ่งเดินเดินจะโต๊ะตุ๊ก
น่าอยู่ ไม่น่าอยู่
แล้วก็
ยี่สิบสี่กันยา
ระวัง
พูดถึงหน่อยที่อยาก
สองห้าหกแปดพี่น้องมาโอ้สาธุ ขอตำลาว
เข้าใจหมดนะ ข่าวทีวีไปเลยคือ
ตำไทยก็จะหนึ่งกันยาสอง
แล้วก็ข่าวดัง
หนึ่งกันยาโอ้หนึ่งตุลาเนาะครับพี่น้อง
มีเรื่องใครมีบ้างต่างจังหวัด
โทษโทษ ขออภัยบ่ผิดครับ ตำไทยครับพี่น้องเอาไปตำไทยน้ำอะไรเด้อครับ เอาตำไทยน้ำไว้ หนึ่ง ตุลาสองห้าหกแปด วันนี้เป็นวันพุธที่ยี่สิบสี่กันยา สองห้าหกแปดขอตำเล่าก่อน สาธุสาธุเอาปังๆเด้อ ทางเราเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ตอนนี้แหละดังหัวเขมรเลย
คู่เมือง
ขาว
โชคหมานเด้อ ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภ มาขอโชคขอลาภเด้อ ถูกคิด ยังผิดก็ กระหมอขมาลาโทษเด้อ ให้โชคให้ลาภ ต้องน้อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อซุ่มโบราณแม่ยามนำโชค ต้องน้อยๆ วันนี้เอาตำลาวก่อนนะครับวันพุธที่สี่ เป็นเจ็ดเป็นสอง ตำได้กับหนึ่งตุลาพี่น้อง ไว้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ช่องน้อยๆ เปรียบเทียบกับช่องใหญ่ก็เจ้าเบิ่งก็จะ ชอบก็จัดนะครับเพิ่นบ่มักก็เบิ่งผ่านไปซื่อๆ ผ่านเบิ่งไป เปรียบเทียบช่องใหญ่ก็เจ้า ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมารับชมก็ได้ให้สุขๆมากๆปังๆ สุขหมานนะครับพี่น้อง ปังเด้อ ไปจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้องเพื่อให้เสียมีโชคมีหัน ให้เสียได้โชค เนาะ เป็นเจ็ดเป็นสองแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง เบิ่งไปยังครับคนดอกดอกดอกนะครับเนาะ บ่รู้ว่าตัวนี้หยังกันพี่น้องนะ
ได้ยัง
โอ้ ฮะ ได้แล้วได้ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เห็นหัวมาแล้ว มันสิเป็นเลขหกวะ อ้าวว่ามันเลขศูนย์บ่ที่นี่ เป็นเลขแล้ว อืม
ชัดแท้เนาะ
สาธุสาธุ
ชัดแท้เนาะ
อยากค่ะ
เอสสองไม่ใช่จะเป็น
ศูนย์ เป็นศูนย์ ผมว่าเป็นศูนย์นะ
อะไรนะ
ว่าเป็นเลขหกไหม
ทำไมมันดำกันอ่ะ ยังไม่ใหม่เมิดเลย
อืมยังไม่ใหม่เลย
ยังไม่รู้เลยเลขอะไร
เพราะว่าคือหกว่ะ
เรียกว่าเหมือนจะเลขเก้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ มันยังไม่เมิด
ใจเย็น
สู้หวานหมานนี่แหละสู้หวานหมาน โอ้ยเล็งได้เลยนะว่าโอ้ย
มันจะออกหวยล่ามันจะออกอีกเจ็ดหมวดแต่ว่ามันจะออกหวยใจ
<laughs> มื้อนี้วันพุธวันศุกร์วันศุกร์แล้วก็วันจันทร์
มันนี้วันพุธ มันออกวันที่เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งวันที่หนึ่งเป็นวันหยังวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งมันบอก วันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสี่ มียี่สิบสี่วันพุธที่หาย ที่หนึ่งกับตรงก็วันพุธที่สาม
สาธุสาธุพี่น้องเด้อ
ตรงก็วันพุธอีกเดี๋ยว
วันนี้วันพุธที่ยี่สิบสี่ตาม ลาววันนะครับพี่น้องตามไทย
วันที่หนึ่งตรงก็วันพุธอีก
สาธุสาธุ
ไอเห็นยังหมดยัง
หกสองเจ็ด